นี้เวลา 15 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการจัดการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้า เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานลีลาศการกุศล และการประมูลนาฬิกาโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนาฬิกาข้อมือทองคำสลักอักษร พระปรมาภิไธยย่อพปร และพระมหาพิชัยมงกุฎบนหน้าปัดนาฬิกาจำนวน1เรือน นายโกฮาอายุบคาน
เสียงโอเคแล้วนะจ๊ะ
รับรู้ถึงความรู้สึกของ
พร้อม พร้อมนะ 5 4 3 2 1
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัยน์ปพรพืชผลทรัพย์ รหัสประจำตัวนักศึกษา 13550418 วันนี้เวลา 15 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการจัดการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้า เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานลีลาศการกุศล และการประมูลนาฬิกาโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนาฬิกาข้อมือทองคำสลักอักษรพระปรมาภิไธยย่อพปร และพระมหาพิชัยมงกุฎบนหน้าปัดนาฬิกาจำนวน1เรือน นายโกฮา อายุบคาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปากีสถาน ออกเดินทางไปเยือนกรุงวอชิงตันของสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ ระหว่างเยือนสหรัฐอเมริกา รัฐมนตรีต่างประเทศของปากีสถานจะพยายามโน้มน้าวให้สหรัฐอเมริกาแก้ไขข้อขัดแย้งว่าด้วยการขายเครื่องบิน F-16 ให้ปากีสถาน ซึ่งสหรัฐอเมริกาได้ระงับการส่งมอบเครื่องบินดังกล่าวตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 เนื่องจากสงสัยว่าปากีสถานพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์ รวมทั้งกระตุ้นให้นักลงทุนอเมริกันมาลงทุนในเอเชียใต้เพิ่มขึ้น
มันบอกแค่แอปอ๋อ
ไม่เป็นไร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 ค่อยๆใจเย็นโอเคละ
นี่มันมองไม่เห็น
อ่ะสเตย์เปลี่ยนไหม ไปพอดี
ยังไม่ทัน
รีบอ่านให้จบที่สุดเท่าที่จะทำได้งั้นฝ้าจะขึ้น <laughs> หมายเลขมานี่ก่อน